ปฏิกิริยาระเหยหรือ Vaporize จะทำให้ความเสียหายธาตุไฟหรือความเสียหายธาตุน้ำแรงขึ้นได้ วิธีใช้ โจมตีศัตรูให้ติดสถานะธาตุน้ำ แล้วโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุไฟ เกิดปฏิกิริยาระเหย จะทำให้ความเสียหายธาตุไฟในครั้งนั้นแรงขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า หรือในทางกลับกัน โจมตีศัตรูให้ติดสถานะธาตุไฟ แล้วโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุน้ำ เกิดปฏิกิริยาระเหย จะทำให้ความเสียหายธาตุน้ำในครั้งนั้นแรงขึ้นเป็น สอง เท่า การทำปฏิกิริยาระเหยด้วยธาตุไฟบนศัตรูที่ติดสถานะธาตุน้ำ มีโอกาสที่จะทำระเหยซ้ำอีกครั้งได้ ถ้าสถานะธาตุน้ำบนศัตรูยังไม่หมดไป ปฏิกิริยาละลายหรือ Melt จะทำให้ความเสียหายธาตุไฟหรือความเสียหายธาตุน้ำแข็งแรงขึ้นได้ วิธีใช้ โจมตีศัตรูให้ติดสถานะธาตุน้ำแข็ง แล้วโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุไฟ เกิดปฏิกิริยาละลาย จะทำให้ความเสียหายธาตุไฟในครั้งนั้นแรงขึ้นเป็น สอง เท่า หรือในทางกลับกัน โจมตีศัตรูให้ติดสถานะธาตุไฟ แล้วโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุน้ำแข็ง เกิดปฏิกิริยาละลาย จะทำให้ความเสียหายธาตุน้ำแข็งในครั้งนั้นแรงขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า การทำปฏิกิริยาละลายด้วยธาตุน้ำแข็ง บนศัตรูที่ติดสถานะธาตุไฟ มีโอกาสที่จะทำละลายซ้ำอีกครั้งได้ ถ้าสถานะธาตุไฟบนศัตรูยังไม่หมดไป ความแรงของปฏิกิริยา ความแรงของการระเหยและการละลาย ขึ้นอยู่กับค่าสถานะของตัวละครที่ทำปฏิกิริยา เป็นการทวีคูณความเสียหายเดิมของการโจมตีที่ใช้ในการทำปฏิกิริยา และสามารถเกิด critical ได้ตามปกติ แรงขึ้นได้ด้วย ค่าชำนาญธาตุของตัวละครที่ทำปฏิกิริยา การลดค่าความต้านทานธาตุของศัตรูที่สอดคล้องกับการโจมตีที่ใช้ การใส่ Artifact Set Crimson Witch of Flames สี่ ชิ้นที่เหมาะกับตัวละครที่โจมตีด้วยธาตุไฟ
A bright moon aloft amid the vast clear skies. <sighs> Moments like these are just perfect for writing poetry.